รู้ไหมคะโลโก้บางแบบขัดท่าเจ้าของธุรกิจจนขายไม่ออกเป็นเพราะอะไรต้องดูคลิปนี้เลยค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับอาจารย์ชันค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ชัน
สวัสดีค่ะคุณมดค่ะ
เราอยากให้อาจารย์ชันนะคะมาให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยค่ะคำถามแรกหลายคนสงสัยว่าโลโก้ธรรมดากับโลโก้ฮวงจุ้ยแตกต่างกันยังไงคะ
ในการออกแบบนะคะถ้าเป็นโลโก้ธรรมดาเนี่ยก็มักจะมีคอนเซ็ปต์ในการออกแบบก็คือเรียบง่ายแล้วก็จดจำง่ายนะคะแต่ว่าโลโก้ฮวงจุ้ยอะค่ะจะแตกต่างกันไปเรานะคะก็จำเป็นจะต้องใช้วันเดือนปีเกิดของเจ้าของกิจการนะคะมาคำนวณหาธาตุประกอบนะคะที่จะใช้ในการออกแบบโลโก้เพื่อทำให้โลโก้นั้นนะคะดูทั้งสวยแล้วก็ช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับธุรกิจด้วยค่ะ
คำถามที่2นะคะคือถ้าเราอยากออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยเราต้องใช้อะไรบ้างคะแล้วก็ต้องดูดวงก่อนไหม
ต้องดูดวงประกอบแน่นอนค่ะข้อมูลที่ต้องใช้นะคะก็จะมีวันเดือนปีเกิดของเจ้าของกิจการหรือว่าถ้าเกิดมีหุ้นส่วนด้วยนะคะก็จำเป็นจะต้องเอามาคำนวณประกอบด้วยค่ะข้อที่2นะคะก็คือทราบถึงประเภทของธุรกิจค่ะเรานะคะจะได้ออกแบบโลโก้แล้วก็มีสไตล์ให้เหมาะสมกับธุรกิจนั้นๆข้อที่3นะคะสไตล์ที่ต้องการค่ะเราก็จะดูในเรื่องของสไตล์ของโลโก้ให้เหมาะสมแล้วก็ถูกใจด้วยค่ะข้อที่4นะคะถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมในเรื่องของอะไรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานนะคะบริวารนะคะก็สามารถแจ้งมาได้ค่ะก็จะออกแบบโลโก้นะคะให้เหมาะสมแล้วก็ช่วยเสริมธุรกิจแบบตรงจุดให้เลยล่ะค่ะ
คำถามที่3นะคะก็คืออยากทราบว่าธาตุประจำตัวของเจ้าของกิจการนะคะมีผลต่อการออกแบบโลโก้ไหมคะ
ธาตุประจำตัวของเจ้าของกิจการมีผลเป็นอย่างมากเลยค่ะซึ่งเรานะคะจำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์ดวงชะตาตามหลักโกหีสีเขียวค่ะเพื่อหาธาตุที่เสริมดวงชะตามาใช้ในการออกแบบซึ่งธาตุที่ใช้ในการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยนะคะจะประกอบด้วย5ธาตุค่ะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุไฟธาตุทองธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำค่ะต้องวิเคราะห์ก่อนค่ะว่าเจ้าของกิจการนะคะมีธาตุอะไรที่เสริมดวงมากที่สุดนะคะแล้วเราก็จะเอาธาตุนั้นนะคะมาใช้ในการออกแบบโลโก้ค่ะ
คำถามที่4จำเป็นต้องรู้วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดของเจ้าของธุรกิจด้วยเหรอคะเวลาจะออกแบบโลโก้
ค่ะ ใช่ค่ะจำเป็นเป็นอย่างมากนะคะที่จำเป็นจะต้องรู้เวลาเกิดค่ะเพราะว่าในการดูดวงนะคะเราจำเป็นจะต้องดูตามหลักโอหยี่สีเขียวจะมีการพิจารณาตั้งแต่วันเดือนปีแล้วก็เวลาเกิดค่ะซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะคะจะนำมาใช้ในการคำนวณทั้งหมดและยิ่งนะคะถ้าเรามีข้อมูลละเอียดเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะเวลาก็จะทำให้เรานะคะสามารถเลือกธาตุที่เสริมดวงของเจ้าของกิจการได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะ
คำถามที่5การเลือกใช้สีเป็นเรื่องของความเชื่อเท่านั้นหรือว่ามีเรื่องของจิตวิทยาด้วยคะ
จริงๆหลักฮวงจุ้ยเป็นหลักที่มีความเกี่ยวข้องกับธรรมชาติอยู่แล้วสีตามหลักฮวงจุ้ยส่งผลในเรื่องของจิตวิทยาด้วยเช่นกันยกตัวอย่างสีของธาตุไฟคือสีแดงก็จะส่งผลในเรื่องของจิตวิทยาในเรื่องของการกระตุ้นน่าตื่นเต้นหรือว่ากระตุ้นความอยากซื้อได้
คำถามที่6เวลาจะออกแบบโลโก้ดูสีตามธาตุของเจ้าของธุรกิจหรือเปล่าเช่นเรารู้นะว่าเราเนี่ยเป็นธาตุไม้แล้วโลโก้เนี่ยจะต้องออกมาเป็นแบบโทนสีเขียวโทนสีธาตุไม้หรือเปล่าคะ
ไม่เสมอไปค่ะเพราะว่าในการออกแบบโลโก้นะคะเราจำเป็นจะต้องวิเคราะห์ดวงแบบละเอียดคนธาตุทองนะคะที่มีธาตุทองในดวงเยอะๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบธาตุทองอยู่แล้วเพราะทำให้ดวงชะตาเนี่ยมีทองที่เยอะเกินไปเพราะฉะนั้นน่ะธาตุที่เหมาะสมสำหรับคนที่มีธาตุทองในดวงเยอะๆเนี่ยอาจจะเหมาะที่จะใช้ธาตุน้ำธาตุไฟหรือว่าธาตุไม้มากกว่าธาตุทองค่ะ
คำถามที่7ถ้าเราอยากได้โลโก้ที่มันแบบสไตล์มินิมอลแต่ว่าเราก็ยังอยากได้ความเป็นฮวงจุ้ยด้วยอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบคือเรารู้กันว่าสไตล์มินิมอลเนี่ยมันจะต้องเรียบๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าผลการวิเคราะห์ดวงชะตาเนี่ยออกมาว่ามีธาตุต้องเสริมหลายธาตุเลยดีไซน์ตัวโลโก้มินิมอลอย่างเงี้ยค่ะให้มันถูกหลักฮวงจุ้ยได้ไหม
จริงๆแล้วนะคะเราก็สามารถทำได้ค่ะเพราะว่าในการออกแบบโลโก้เนี่ยให้มันมีความเป็นมินิมอลเนี่ยเราอาจจะเลือกใช้สีเพียงแค่ 1-2 สีแต่ว่าองค์ประกอบธาตุอื่นๆที่เราจะนำมาใช้เพิ่มเติมค่ะอาจจะใช้เป็นลักษณะของรูปทรงแทนก็ได้ค่ะ
คำถามสุดท้ายนะคะคำถามที่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโลโก้ของเราอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าไม่ถูกธาตุและเราอยากจะปรับแก้ไขโลโก้ให้มันถูกหลักฮวงจุ้ยอันนี้เราสามารถแค่แบบปรับสีพอได้ไหมคะ หรือว่าอาจารย์ชันแนะนำว่าต้องเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เลยอะค่ะ
อันนี้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยว่ามีความต้องการที่อยากให้โลโก้นะคะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนสำหรับบางคนนะคะที่เขามีการกำหนดในเรื่องของสีบริษัทอยู่แล้วนะคะหรือว่ารูปทรงบางรูปทรงที่เฉพาะอยู่แล้ว อันนี้ค่ะเราก็สามารถคงไว้ได้ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะปรับบางส่วนนะคะ ในส่วนของธาตุที่เสริมเนี่ยเข้าไปอาจจะเป็นในรูปของรูปทรงนะคะ แต่ว่าสีเนี่ยเราอาจจะใช้สีโทนเดิมก็ได้ค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 8 คำถามค่ะเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยนะคะจากอาจารย์ชันวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชันด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณมดมากค่ะ
ที่วันนี้นะคะมาให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยเกี่ยวกับการออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยค่ะ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ด้วยชื่อและโลโก้ฮวงจุ้ยนะคะ